สวัสดีครับ ตามติดชีวิตเราในวันนี้นะครับ ต่อจาก อี พี ก่อนหน้านี้ อี พี ก่อนหน้านี้ก็คือสรุปตอนไปทำบุญที่วัดเป็นพิธีกรให้ท่านนะครับนะวันนี้ก็นะมาสัพเพเหระนิดหนึ่งหลังจากที่ไม่ได้ใส่เสื้อสีหล่อๆ ออกกล้องสักเท่าไหร่ ถ้าใส่สีหล่อๆออกกล้องเมื่อไหร่ละโอ้โหยาวยาวเลยนะครับ กับสีสันชีวิตเราที่คิดเองคือช่องนี้นะ ช่องนี้แหละ ช่องนี้ช่องนี้ แล้วก็ถ้าตามติดชีวิตเราก็จะเป็นสีสันชีวิตอยู่ในในช่องของ สีสันชีวิต ผมจะเริ่มจะเริ่มงงแล้วก็แล้วก็เบลอเบลอแล้วนะฮะก็ก็เป็นเป็นประมาณนี้ก็มีมีอยู่สองอย่างก็คือตามติดชีวิตเราแล้วก็สีสันชีวิต อยู่ในช่องเดียวกันก็คือสีสันชีวิตเราลิขิตเองนะก็เป็นประวัติความเป็นมาของชีวิตตัวเองนะครับ นี่น่าใสมากเลยวันนี้ <laughs> อาจะบอกว่าช่วงนี้การงานก็โอเค แล้วก็อารมณ์ต่างๆก็โอเค รู้สึกการปล่อยวางมากขึ้น ปล่อยวางมากขึ้น ก็จะคือ ความความที่ที่เราอะทำงานหน้าจอกับโซเชียลเยอะ และอารมณ์มันก็จะนิ่งๆ นิ่งๆเอ่อ เครียดบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ แต่ถ้ามีไลฟ์สด คือผมจะไลฟ์สดวันหนึ่งรอบกับสองรอบ แต่ถ้ามีไลฟ์สดข้างนอก โอเค คือนอกห้องนะ หมายถึงว่าเราทำงานห้างเราก็มีไลฟ์สดขายขายของด้วย งั้นก็จะเวลาเราได้พูดเนี่ย อารมณ์มันได้ อารมณ์มัน มันสบายใจอะ อารมณ์ศิลปินออกเลย เวลาเราเราไลฟ์สดแล้วก็พูด ก็แปลกดี จริงๆนะ ถ้าวันไหนไม่มีไลฟ์สด แล้วก็นั่งทำงานที่โต๊ะทำงานอย่างเดียวเนี่ย เครียด เครียดอย่างเดียว เขาบอกว่าทำงานเอ่อยี่สิบห้านาที แล้วก็พักห้านาที เขาบอกอย่างนั้นนะ เอ่อ tomato อะไรอะ หลักการของมะเขือเทศอะไรสักอย่างนี่แหละ เท่าที่อ่านมา คืออ่านมาแล้วก็ คิดได้นำมาปฏิบัติได้เฉพาะตรงนี้แหละ อ่ายี่สิบห้าพักห้า อ่ายี่สิบห้าพักห้าเป็นคาบเป็นคาบยี่สิบห้าพักห้าพอ ถ้าถ้าสี่สิบห้าพักห้าไม่ไหว ความที่สมองตึงเครียดมากเกินไป เอาแค่ยี่สิบห้าพักห้าพอแล้ว <laughs> นะครับ ก็ถ้าเราได้พูดอย่างอย่างอย่างเนี้ยอย่างได้ได้ได้มาตามติดชีวิตเราอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้อารมณ์ในการทำงานดีขึ้น อารมณ์กับการดำเนินชีวิต ดีขึ้นทั้งทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยดีขึ้นหมดเลย จริงๆผมลองแล้ว <laughs> ฉะนั้นผมเลยต้องพยายามตามติดชีวิตเราบ่อยๆ กับน้องปันปันน้องพิงพิงแล้วก็ที่บ้านกับชีวิตตัวเอง แล้วก็ไลฟ์สดบ่อยมากขึ้น ไลฟ์สดก็สบายๆ ขอให้เสียงได้ผมก็ลุยได้แล้ว มีแค่หัวข้อมาผมลุยได้เลย สินค้าตัวนั้นจะใช้ยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวผมไปหาหน้างานเอา มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้น มันเป็นอะไรที่แบบ เออ จะใช้คำพูดว่าไงดีนะ เออเป็นความสุขของชีวิตนะเป็นความสุขถ้าได้พูดได้อะไรแล้วก็จะมีความสุขมันทำให้รู้สึกว่าเออชีวิตมันมีคุณค่ามากขึ้น ชีวิตใช้ซะผมบอกแล้วบอกว่าชีวิตใช้ซะนะมีขณะที่เราอัดวิดีโออยู่เนี่ยตามติดชีวิตเราอยู่ตรงนี้นะก็จะมี น้องๆผ่านไปผ่านมาด้านหน้าอย่างนี้พี่เขาทำอะไรเนี่ย <laughs> เปิดเผยไม่เขินไม่เขินช่วงนี้จะมาจะจะไม่เขินเพราะว่าเราไลฟ์สดบ่อยแล้ว มัวแต่เขินกับการใช้ชีวิตไม่ต้อง ไม่ต้องไปเขินคือมีอะไรก็พูดมีอะไรก็อะไรประมาณนี้แหละ <laughs> โอเคโอเคโอเคอ่ะตามติดที่เราวันนี้จะบอกว่า เลขห้าขึ้นไปแล้วชีวิตใช้ซะทุกคนเลย ทุกคนเลยนะทุกคนเลย ชีวิตใช้ซะอย่ามัวแต่ทำงานทั้งเรื่องอ่าจริงจังจริงจริงจังกับเรื่องงานจริงจังกับเรื่องส่วนตัวมากเกินไปจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถึงเวลาปล่อยปล่อยวางยี่สิบทำงานยี่สิบห้าพักห้า คือพักก็ไม่ได้แบบว่าจะต้องไปนั่งพักจะต้องมานั่งจิบกาแฟอะไรก็คือนั่งนั่งนั่งพักนิดหนึ่งสงบสติอารมณ์นะแล้วก็จะประมาณนี้โอเคเจอเจอกันใน อี พี ต่อไปกับตามติดชีวิตเรานะในช่องสีสันชีวิตเราลิขิตเองนะครับขอบคุณครับ